นอกจากการพิจารณาความสัมพันธ์เชิงเกิดขมระหว่าง 5 ธาตุแล้ว ในวิชาลิ่วเหยายังจะต้องพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างกันเองของ 12 กิ่งดิน ว่ามีความสัมพันธ์อย่างไร ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่าง 12 กิ่งดินนี้ มีความสัมพันธ์ไม่ได้ด้อยกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง 5 ธาตุ เพียงแต่ความสัมพันธ์ระหว่าง 12 กิ่งดินด้วยกันนั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งในทุกๆฉักลักษณ์ในทุกๆการทำนายเท่านั้นเองสำหรับตอนนี้เราจะมาพิจารณาในเรื่องของการปะทะระหว่างกันของ 12 กิ่งดิน ซึ่งเรียกว่า หกปะทะ ความสัมพันธ์ระหว่างกันในเชิงปะทะนั้น ชาวไทยรู้จักกันดีในชื่อของคำว่าชง อย่างเช่นแต่ละปีก็จะมีการทำนายว่า ปีนี้จะชงกับราศีอะไร จะชงกับกิ่งดินอะไรเป็นต้น ซึ่งการชงจะมีทั้งหมดอยู่ 6 คู่ จึงเรียกว่าหกปะทะหรือลิ่วชง ซึ่งลิ่วชงก็คือความสัมพันธ์ที่เกิดจาก 12 กิ่งดิน ที่ว่าปะทะหรือชงก็คือการชนกัน การปะทะแตกหักกัน การไม่เข้ากัน ซึ่งความหมายของการชงนั้นโดยทั่วๆไปแล้วจะเป็นความหมายในเชิงไม่ค่อยดีนัก แต่อย่างไรก็ตามในวิชาลิ่วเหยานั้น การชงไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่แย่เสมอไป ขึ้นอยู่กับรูปแบบการชงระหว่างกันอีกด้วย โดยคู่ปะทะของ 12 กิ่งดินมีทั้งหมด 6 คู่ดังต่อไปนี้ 1 ก็คือจื่อปะทะกับอู่ 2 ก็คือโฉปะทะกับเว่ย 3 คือหยินปะทะกับเซิน 4 คือเหมาปะทะกับโหยว 5 คือเฉินปะทะกับซี และ 6 คือซื่อปะทะกับไฮ่ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างกันแบบหกปะทะหรือลิ่วชงนั่นเอง ซึ่งที่มาของการปะทะกันนั้นเกิดจากการที่เมื่อเรานำ 12 กิ่งดินมาเรียงลำดับกลายเป็นวงกลมตามที่เห็นนี้ โดยเรียงลำดับจากจื่อไปจนถึงไฮ่ คู่ที่อยู่ตรงข้ามกันก็จะเป็นคู่ที่เกิดการชงหรือการปะทะกันตามรูปที่เห็นนี้ โดยจื่อจะอยู่ตรงข้ามกับอู่จึงเกิดการปะทะกัน โฉอยู่ตรงข้ามกับเว่ยจึงเกิดการปะทะกัน หยินอยู่ตรงข้ามกับเซินจึงเกิดการปะทะกัน มาวอยู่ตรงข้ามกับโหยวจึงเกิดการปะทะกัน เฉินอยู่ตรงข้ามกับซีจึงเกิดการปะทะกัน และสุดท้ายคือซื่อจะอยู่ตรงข้ามกับไฮ่จึงเกิดการปะทะกัน ซึ่งก็คือการเผชิญหน้ากันเมื่อเรียงลำดับในลักษณะของวงกลมตามที่เห็น สำหรับวิธีการจดจำการปะทะกันของ 12 กิ่งดินหรือ 6 ปะทะนั้น ปกติจะใช้ 2 วิธี 1 ก็คือการท่องจำ และ 2 จะใช้มือซ้าย โดยจะใช้นิ้วทั้ง 4 ในการช่วยจดจำ แต่วิธีนี้สำหรับผมนั้นค่อนข้างสับสน ผมจึงมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น โดยการใช้นิ้วเพียงแค่ 3 นิ้ว โดยจะอาศัยข้อนิ้วทั้ง 3 ด้านล่างและข้อนิ้วทั้ง 3 ด้านบนในการช่วยจดจำ โดยวิธีการก็คือให้เราเรียงลำดับของ 12 กิ่งดิน วนตามเข็มนาฬิกา เมื่อวนจนครบทั้ง 12 กิ่งดินแล้ว คู่ที่อยู่ตรงกันในข้อนิ้วเดียวกันก็คือคู่ที่เกิดการปะทะกัน ในที่นี้ผมจะให้ข้อนิ้วนางด้านล่างเป็นตัวจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็จะเป็นจื่อ จากนั้นก็ไล่ไปที่ลำดับถัดไปซึ่งจะเป็นโฉ ไล่ไปที่ลำดับถัดไป ซึ่งก็จะเป็นหยิน และจากนั้นก็ขึ้นไปที่ด้านบน ซึ่งก็จะเป็นหม่าว จากนั้นไปที่ลำดับถัดไป ถัดไป และกลับลงมาที่เดิม ซึ่งก็จะได้อู่ ซึ่งคู่ที่อยู่ตรงกันก็คือคู่ที่ปะทะกัน จากนั้นเราก็ทำการไล่ลำดับไปอย่างต่อเนื่องจนครบทั้ง 12 กิ่งดิน จากนั้นไปที่ลำดับถัดไปซึ่งจะเป็นเซิน ขึ้นไปที่ข้อนิ้วชี้ด้านบนเป็นโหยว จากนั้นเป็นซี แล้วก็เป็นไห้ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่อยู่ในข้อนิ้วเดียวกัน ก็คือตำแหน่งที่เกิดการปะทะกันนั่นเอง จะเห็นว่าวิธีนี้จะทำให้เราจดจำได้ง่ายมาก เดี๋ยวเราลองยกตัวอย่างกันดู สมมุติว่าผมจะหาว่าหม่าวปะทะกับอะไร ผมก็เริ่มต้นนับจื่อที่ข้อนิ้วนางด้านล่าง จากนั้นก็ไล่ไปก็จะเป็นจื่อ จากนั้นก็จะเป็นโฉ จากนั้นก็จะเป็นหยิน จากนั้นก็จะเป็นหม่าว จะเห็นว่าหม่าวอยู่ตำแหน่งนี้ จากนั้นผมก็นับไล่ต่อไปอีก ซึ่งก็จะได้เฉิน ซื่อ อู่ เว่ย เซิน และได้โหยวอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันกับหม่าวเมื่อครู่ นั่นหมายความว่าโหยวหม่าวจะเป็นคู่ที่ปะทะกัน สมมติผมอยากหาว่าให้ชงกับอะไร วิธีจริงๆแล้วถ้าเราจดจำได้ว่าข้อนิ้วนางแรกจะเป็นจื่อกับอู่ จริงๆแล้วเรานับที่รอบแรกหรือรอบสองก็ได้เหมือนกัน ซึ่งเราเริ่มจากอู่ เว่ย เซิน โหยว ซุย ไฮ่เราจะเห็นว่าไฮ่อยู่ที่ตำแหน่งนี้ จากนั้นเรานับวนกลับไปที่จือ โฉว หยิน หม่าว เฉิน ซื่อ ซึ่งจะเห็นว่า ซื่อกับไฮ่นั้นอยู่ตำแหน่งเดียวกัน จึงเป็นคู่ที่เกิดการปะทะกัน ซึ่งวิธีนี้จะทำให้เราสามารถหาหกปะทะได้อย่างรวดเร็วและไม่ต้องท่องเลยครับ